การ์ตูนชุดพระพุทธศาสนา แนวมนุษย์นิยม โชคดีที่ได้ประสบ นิทานธรรมวันนี้เรื่อง ที่มาของเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน กรุงณกรุงราชคฤห์ เราจะสร้างวัง ตรงนี้คือประตูวัง ทหารต้องกินข้าว เรากำลังทำ เราต้องการทหารมากกว่านี้ ชามทำเสร็จแล้ว นี่เจ้ายืนบ้าบออะไร เจ้าทำอะไรอยู่ วานเจ้าหน่อย ข้าขอเหยียบหลังเจ้าหน่อย อะไรนะ ข้าอยากถวายของพระพุทธองค์ แต่ว่าโห ทรงสูงเหลือเกิน เร็วๆหน่อย รีบก้มลงมา นี่เป็นอาหารที่ข้าเพิ่งปรุงเสร็จ ขอถวายพระพุทธองค์พระเจ้าค่ะ รับไว้ได้ไหมครับ เอาสิ ดีเหลือเกิน ทรงบอกว่าได้ โอ้ยพวกเจ้าออกไปก่อน พระพุทธองค์รับของที่เด็กๆนำมาถวาย อานนท์ เธอเอาดินทรายเหล่านี้ไปทาห้องของเรา พอกลับมาถึงเชตวันมหาวิหาร พระพุทธองค์ก็เล่าเรื่องให้พระอานนท์ฟัง พระพุทธองค์ทรายน้อยเพียงเท่านี้ทาได้แค่พื้นที่เล็กๆ อานนท์ เด็กเมื่อครู่นั่นถวายดินทรายให้เรา ด้วยความปิติ บุญที่กระทำนี้ หลังเราปรินิพพานไปร้อยปี เขาจะได้เป็นกษัตริย์ ชื่อว่าพระเจ้าอโศก พระเจ้าอโศกจะมาเผยแผ่พุทธธรรม บำรุงพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่ และสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ถวายเรา ให้พระสารีริกธาตุของเราอยู่ทั่วโลก พระพุทธองค์อดีตชาติทรงสร้างกุศลใดไว้ จึงได้มีเจดีย์มากมายเช่นนั้น ตอบแทนหรือ อานนท์ ในอดีตอันไกลโพ้น มีกษัตริย์ชื่อ วิชิตาวี ครองแคว้นเล็ก แปดหมื่นสี่พัน แคว้น ตอนนั้นมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง คือพระปุษสพุทธเจ้า กษัตริย์ขุนนางและราษฎรศรัทธาในพุทธศาสนา มักถวายอาหารจีวรเครื่องนอน และยาแก่พระพุทธองค์ และภิกษุทั้งหลาย มีวันหนึ่ง กษัตริย์คิดว่า ราษฎรแคว้นใหญ่มีวาสนาได้เฝ้าพระพุทธองค์ และปฏิบัติบูชา แคว้นเล็กห่างไกลไม่มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลยิ่งใหญ่ ข้าควรจะวาดภาพพระพุทธองค์แจกจ่ายไปยังแคว้นเล็กทั้งหลาย ให้พวกเขาเกิดศรัทธาบูชา ดังนั้นกษัตริย์จึงเชิญจิตรกรจำนวนมากเข้าวัง มาวาดภาพพระปุษะพุทธเจ้า ก่อนวาดจิตรกรเฝ้าสังเกตลักษณะของพระปุษะพุทธเจ้า เพราะเกรงในพระบารมีของพระองค์ จึงอยากจะวาดให้ดี ทำไมทุกครั้งพอวาดเสร็จมาดูใหม่ ก็ไม่ใช่นะ ข้าก็เหมือนกัน จิตรกรเหล่านี้ดูซ้ำไปซ้ำมา ค่อยลงมือใหม่ แต่ก็ยังวาดไม่ดีอยู่นั่นแหละ ในที่สุด พระพุทธพุทธเจ้า ทรงผสมสีเอง วาดออกมาภาพหนึ่งให้เป็นต้นแบบที่จิตรกรทั้งหลายวาดตาม ขอให้พวกเธอวาดตามแบบที่เราวาด ในที่สุดจิตรกรทั้งหลายก็วาดภาพเหมือน แปดหมื่นสี่พัน ภาพสำเร็จ กษัตริย์จึงแจกจ่ายภาพไปยังแว่นแคว้นเล็กๆ ให้ราษฎรบูชาด้วยดอกไม้หอม ราษฎรแต่ละแคว้นได้ภาพพระพุทธองค์ ก็บูชาด้วยใจปิติศรัทธา เหมือนดังได้เห็นพระพุทธองค์จริง พระปุษะพุทธเจ้าเป็นพระกรุณายิ่ง อานนท์ กษัตริย์วิชิตาวีเป็นอดีตชาติของเรา ด้วยบุญที่ให้คนวาดรูปพระพุทธองค์ ราษฎรทุกแคว้นจึงได้มีวาสนาบูชาพุทธองค์ ด้วยบุญกุศลนี้เป็นส่วนส่งผลให้สำเร็จมรรคผล หลังปรินิพพานจึงได้การตอบแทนด้วยเจดีย์สารีริกธาตุ แปดหมื่นสี่พัน พระองค์ พระอานนท์และพระสาวกทั้งหลายได้ฟังเหตุปัจจัยที่พระพุทธองค์ได้เจดีย์แล้ว ก็ยินดีเหลือประมาณ ตั้งมั่นปฏิบัติ ปัจจุบัน เสี่ยวเฉิงพักที่นี่สบายดีไหม ฮ่าฮ่า ช่วงนี้กำลังวาดการ์ตูนมีความสุขอยู่ อาเคอร์เถ้าแก่ใหญ่ แล้วคุณล่ะ เสี่ยวเฉิงนายรู้ไหม ฉันอิจฉาที่นายวาดรูปได้ ยังได้สร้างกุศลยิ่งใหญ่ ไม่เหมือนฉัน หาเงินด้วยการโกหก ฮ่าฮ่า นายต้องเห็นคุณค่าความสามารถของตัวเอง อวยพรให้หนังสือใหม่ของนายขายดีๆนะ แปดหมื่นสี่พัน เล่ม หนึ่งปีให้หลัง อาเคอร์ชี้แนะด้วย หนังสือใหม่ของเสี่ยวเฉิง พิมพ์เสร็จแล้ว แต่อาเคอร์จากโลกนี้ไปแล้วด้วยมะเร็งปอด จบการบรรยายนิทานธรรม สาธุ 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 อนุโมทามิ